เมืองลับแลมีจริง หลวงพ่อเกษมเล่าตำนานเมืองลี้ลับของชาวบางบท หลวงพ่อเกษมบอกเมืองบางบทมีจริง ท่านเมตตา เล่าตำนานเมืองลับแลดินแดนที่ไม่มีใครเข้าถึงพร้อมกรรมที่ทำให้เกิดเป็นชาวลับแล จากเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในสัปดาห์เดียวกัน แม้จะอยู่คนละจังหวัดแต่เรื่องราวค่อนข้างใกล้เคียงกันคือผีโบกรถ จ้างให้ไปส่งในที่ลึกลับร้างผู้คน นอกจากนี้อีกข่าวหนึ่งยังมีกรณีโดนผีหลอกให้ไปส่งที่สำนักสงฆ์ร้าง มีผีว่าจ้างคนขับรถตู้ไปส่งในวัดร้างในเขตตอพุ่มแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม จนกลายเป็นข่าวลือสะพัดไปทั่ว หรือเหตุการณ์ผีจ้างหนังที่วัดปากคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นต้น ล้วนยืนยันเรื่องราวที่ลึกลับของชาวบางบทหรือชาวลับแลเป็นอย่างดีทำให้ชาวบ้านต่างลือกันเรื่องของผีบางบทที่อยู่ภพภูมิอื่น ซึ่งเรามองไม่เห็น แต่ก็มีหลายๆคนที่ไม่เห็นก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะเป็นเพราะคนเจอเหตุการณ์พูดหรือคิดไปเอง แต่พระปฏิบัติผู้มีรู้มีญาณท่านยืนยันว่าเรื่องเหล่านี้มีจริง พร้อมทั้งเล่า ที่มาของชาวลับแลดังนี้ พระพัฒการอภิปัญโยสำนักสงฆ์ป่าสามแยก บ้านห้วยยางทองตอวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล่าเรื่องราวที่ได้ฟังมาจากหลวงพ่อเกษมเขมโก ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ซึ่งเล่าไว้ว่า ชาวเมืองลับแลหรือบางทีภาษาท้องถิ่นเขาก็เรียกว่าผีบังบด พวกนี้ก็เป็นชาวทิพย์กลุ่มหนึ่งเหมือนกันและสามารถ รับบุญที่พวกมนุษย์อุทิศให้ได้เป็นอย่างดี ถ้าคับคล้ายคับคราวว่าจะมีพวกเขาอยู่ที่แห่งใด หรือรับทราบสัญญาณกันได้ ในทางใดทางหนึ่งก็อุทิศบุญเพื่อพวกเขาด้วย เรื่องราวของพวกเขาเท่าที่ฟังจากหลวงพ่อเกษมเล่าให้ฟัง ก็เป็นชาวทิพย์ประเภทหนึ่งที่มีลักษณะท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัว เหมือนกันกับชาวโลกมนุษย์เราและอาศัยอยู่ในโลกด้วยกันกับพวกเรานี่แหละ เพียงแต่อยู่ในอีกมิติหนึ่งการดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับมนุษย์เรานี่แหละ มีทั้งการทำไร่ไถ นาทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรมทำการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำก็ทำไปอย่างนั้น และทำไปเพราะแรงแห่งกรรม ทำอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำ เช่น เลี้ยงวัวก็เลี้ยงอยู่อย่างนั้นและเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรมหมดกรรมเมื่อไหร่ก็ได้เลิกเลี้ยงวัวและวัวนั้นก็เป็นคนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นผีวัวให้ได้เลี้ยงเพราะแรงแห่งบาปกรรมเหมือนกัน คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกเขามันไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลง คืออยู่กันอย่างนั้นแหละไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านั้น และไม่ได้เลวลงไปกว่านั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าเปรตและอสุรกาย แต่ก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ กรรมอันใดเหรอ ก็เป็นบาปกรรมแต่บาปไม่หนักมากพอที่จะทำให้เกิดในนรก เปรตอสุรกายและก็พอมีบุญอยู่บ้าง จึงส่งผลให้ไปเกิดในที่ที่เรียกกันว่าเมืองลับแล ซึ่งมีเรื่องในพระไตรปิฎกอยู่เหมือนกัน คือชาวทิพย์เขามารักสาวชาวมนุษย์แล้วก็เลยเอาสาวชาวมนุษย์นั้น ไปอยู่ในภูมิของพวกเขาสาวชาวมนุษย์นั้นไปอยู่ที่เมืองของเขาก็เข้าใจว่าผ่านไปเจ็ดปีแต่ถ้านับเวลาในเมืองมนุษย์ก็ผ่านไปถึงเจ็ดร้อยปีตำนานพื้นเมืองเมืองลับแล นอกจากที่หลวงพ่อเกษมเขมโกได้เมตตาเล่าให้ฟังแล้ว ยังมีชื่อเมืองลับแลซึ่งเป็นชื่ออำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีตำนานพื้นเมืองเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งเข้าไปในป่าได้เห็นหญิงสาวสวยหลายคนเดินออกมา ครั้นมาถึงชายป่านางเหล่านั้นก็เอาใบไม้ที่ถือมา ไปซ่อนไว้ในที่ต่างๆแล้วก็เข้าไปในเมืองด้วยความ สงสัยชายหนุ่มจึงแอบหยิบใบไม้มาเก็บไว้ใบหนึ่ง ตกบ่ายหญิงสาวเหล่านั้นกลับมาต่างก็หาใบไม้ที่ตนซ่อนไว้ ครั้นได้แล้วก็ถือใบไม้นั้นเดินหายลับไป มีหญิงสาวคนหนึ่งหาใบไม้ไม่พบเพราะชายหนุ่ม แอบหยิบมานางวิตกเดือดร้อนมากชายหนุ่มจึงปรากฏตัวให้เห็นและคืนใบไม้ให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือขอติดตามนางไปด้วยเพราะปรารถนา จะได้เห็นเมืองลับแลหญิงสาวก็ยินยอม นางจึงพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมืองซึ่งชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิง นางอธิบายว่าคนในหมู่บ้านนี้ล้วนมีศีลธรรมถือวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิดก็ต้องออกจากหมู่บ้านไปผู้ชายส่วนมากมักไม่รักษา วาจาสัตย์จึงต้องออกจากหมู่บ้านกันไปหมด แล้วนางก็พาชายหนุ่มไปพบมารดาของนาง ชายหนุ่มเกิดความรักใคร่ในตัวนางจึงขออาศัยอยู่ด้วย มารดาของหญิงสาวก็ยินยอมแต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรม ไม่พูดเท็จชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแลจนมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้านชายหนุ่มผู้พ่อเลี้ยงบุตรอยู่ บุตรน้อยเกิดร้องให้หาแม่ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นพ่อจึงตอบว่าแม่มาแล้วแล้วมารดาของภรรยาได้ยินเข้าก็โกรธมาก ที่บุตรเคยพูดเท็จเมื่อบุตรสาวกลับมาก็บอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มเสียใจมากที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์ นางบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหารและของใช้ที่จำเป็นให้ สามีพร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่าชี้ทางให้แล้ว นางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไรก็จำต้องเดินทางกลับบ้านตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้นเขารู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆและหนทางก็ไกลมากจึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ทิ้งเสียจนเกือบหมด ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้านเดิมบรรดาญาติมิตรต่างก็ ซักถามว่าหายไปอยู่ที่ไหนมาเป็นเวลานานชาย หนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียดรวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้แต่ เขาทิ้งไปเกือบหมดเหลืออยู่เพียงแง่งเดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมาปรากฏว่าขมิ้นนั้นกลับกลายเป็นทองคำทั้งแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจและเสียดายจึงพยายามย้อนไปเพื่อหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ ปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และเมื่อขุดดูก็พบแต่แง่งขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่งที่เขาได้ไปเขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแล แต่ก็หลงทางวกวนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม เมืองลับแลตำนานลึกลับทุเรียนเลื่องชื่ออุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์จังหวัดนี้แม้จะเป็นเมืองเหมือนเงียบๆ แต่กลับมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีป่าเขาลำเนาไพรงดงามอุดมสมบูรณ์ แถมเป็นเมืองเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยค้นพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เดิมสะกดว่าอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดหนึ่ง ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ได้ชื่อว่าเมืองท่าแห่งทิศเหนือมีตำนานอันลึกลับของเมืองลับแล ดินแดนแห่งลางสาดหวานหอมเป็นเมืองถิ่นเกิดของพระยาพิชัยดาบหัก เจ้าเมืองพิชัยผู้เก่งกาจในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีของดีของเด็ดอย่างทุเรียนหลงหลินลับแล ราคากิโลกรัมละหลายร้อยบาททีเดียว ทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย ขอพาไปท่องเที่ยวบางที่แล้วกัน เมืองลับแลตำนานลึกลับทุเรียนเลื่องชื่ออุตรดิตถ์ เริ่มจากอำเภอลับแลเราไปกันที่ซุ้มประตูเมือง และพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลก่อนเมืองลับแลเมืองนี้ห้ามพูดโกหกตามตำนานนิทานพื้นบ้านเล่าต่อกันมาว่าเป็นเมืององค์ของคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตโกหกคำเดียวไม่ได้เมื่อลูกเขยเห็นลูกร้องไห้กล่อมยังไงก็ไม่หยุดร้องเลยหลุดปากหลอกลูกว่าแม่มาแล้วเท่านั้นก็ต้องถูกออกจากเมือง เมื่อเข้าถึงอำเภอลับแลจะพบซุ้มประตูเมืองถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องแวะข้างซุ้มประตูมีประติมากรรมแม่ไม้สัญลักษณ์ของเมืองลับแลเป็นรูปปั้นหญิงสาวยืนอุ้มลูกน้อยสีหน้าเศร้าสร้อยข้างๆมีสามีนั่งคอตกในมือถือถุงย่ามใส่ขมิ้นเตรียมเดินทางจากเมืองลับแลติดกับซุ้มประตูเมืองคือพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลสถานที่รวบรวมเรื่องราวประวัติของเมืองวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตของผู้คนในเมืองลับแลโดยจำลองผ่านเรือนในแต่ละหลังที่รอชนรุ่นหลังมาเยือน ปีใหม่แล้วเริ่มไหว้พระขอพรกันที่พระบรมธาตุยังอยู่ในตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแล ห่างจากตัวจังหวัด ห้า กิโลเมตร เป็นวัดสำคัญประจำเมืองทุ่งยั้ง ซึ่งเมืองทุ่งยั้งในปัจจุบันถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยติดต่อกันมายาวนาน ตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญคือ เจดีย์พระบรมธาตุชาวบ้านนิยมเรียกว่า พระบรมธาตุยั้งเป็นเจดีย์เก่าแก่แบบลังกาทรงกลมฐานสีทองอร่ามตา จากนั้นมาต่อที่วัดดอนสัก ที่ได้ชื่อมาจากการสร้างวิหารด้วยไม้สักเพียงต้นเดียว ที่ขึ้นอยู่บนเนินสูงตามธรรมชาติสิ่งที่น่าสนใจ คือบานประตูวิหารวัดดอนสักหรือบานประตูวัดดอนสัก สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย ตัวเสาประตูเป็นลายกนกใบเทศสลับลายยกนกก้ามปู บานประตูเป็นไม้แกะสลักทั้งบานรูปลายกนกก้านขด มีรูปสัตว์หิมพานต์แทรกอยู่ในลวดลายกนกต่างๆมีความอ่อนช้อยสวยงาม ชมโบราณสถานแล้วก็ออกไปชมอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เป็นอุทยานที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่สองจังหวัดคือในอำเภอน้ำปาด อำเภอท่าปลาอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ สภาพป่านานาชนิดที่มีความสมบูรณ์ ทั้งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนสิริกิติ์ ซึ่งใช้เป็นจุดแบ่งเขตจังหวัดแพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์ มีจุดชมวิวทิวทัศน์ทะเลสาบสุริยันจันทรา ที่มีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำที่รายล้อมด้วยทิวเขาสลับซับซ้อน เหมือนภาพวาดยามเย็นเป็นจุดชมวิว พระอาทิตย์ตกที่งดงามมากแห่งหนึ่ง มาประลองกำลังร่างกันที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว มีพื้นที่ครอบคลุมป่าสงวนแห่งชาติป่าหามป่าท้องที่ตำบลม่วงเจ็ด ตำบลนาขุมตำบลบ้านโคกอำเภอบ้านโคกตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกมาแล้ว ต้องปีนไปชมน้ำตกภูสอยดาวมีทั้งหมด ห้า ชั้น แต่ละชั้นมีชื่อไว้อย่างไพเราะว่า ภูสอยดาวสกาวเดือนเหมือนฝันกนิกาและสุภาพรมีน้ำไหลตลอดทั้งปี ตามด้วยการเดินขึ้นไปชมลานสนสามใบภูสอยดาว และทุ่งดอกไม้ในป่าสน ป่าธรรมชาติมีพื้นที่ประมาณกว่า หนึ่งพัน ไร่ เป็นที่ราบบนเทือกเขาภูสอยดาวตั้งอยู่สูง จากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เมตร สภาพพื้นที่ของลานสนสามใบจะเป็นเนินสูงต่ำสลับกันไป เป็นป่าสนสามใบเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนสิงหาคมกันยายนของทุกปีจะมีดอกไม้ ดินชูช่อแย่งกันออกดอกเป็นกลุ่มหนาแน่น เช่นดอกหงอนนาค ดอกสร้อยสุวรรณาและดอกหญ้ารากหอม ส่วนในช่วงฤดูหนาวนี้จะมีดอกกระดุมเงิน กล้วยไหมรองเท้านารีอินทนนท์และต้นเมเปิล ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงามมาก การเดินทางไปเที่ยวลานสนสามใบภูสอยดาว ต้องเดินทางเท้าจากน้ำตกภูสอยดาวขึ้นสู่ยอดภูสอยดาว ระยะทางประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ผ่านเนินต่างๆ ดังนี้เนินส่งญาติเนินปราบเซียน เนินป่าก่อเนินเสือโคร่งเนินมรณะ ซึ่งเป็นเนินสุดท้ายลาดชันที่สุด เมืองไทยมีที่เที่ยวสวยงามมากมาย และแต่ละที่แต่ละจังหวัด ก็มีประวัติศาสตร์เป็นความรู้ติดตัวด้วยไปไหนวางแผนกันแต่เนิ่นๆแล้วจะไม่ผิดหวัง จากกำลังใจของท่านที่เข้ามาติดตามและชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ